วันนี้เรามาพูดคุยตามภาษาโนเนมกันดีกว่า ใครกำลังหารถ SUV ที่นิ่มนวลใช้ง่าย แล้วที่สำคัญตอนนี้ราคาจับต้องได้หรูหราต้อง Lexus เลยครับ มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับที่ขายในยุโรปที่มาตรฐานยุโรปเลยแหละ ที่มือหนึ่งมันแพงกว่าเบนซ์ บี เอ็ม นะ แต่ตอนนี้ราคามือสองมันโคตรจับต้องได้เลย แต่มันมีข้อดีคือมันซ่อมง่ายดูแลไม่ยากครับ วันนี้เราจะมาเล่าเลยว่า อาร์ เอ็กซ์ ข้างหลังผมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจตั้งแต่ Gen หนึ่ง ถึง Gen สาม รุ่นย่อยแต่ละรุ่นมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ติดตามกันได้นะครับ ผมหลงใหล Lexus มาก มันเป็นรถที่นิ่มนวลนะครับ ขับดีแล้วออปชั่นโคตรเยอะ feeling การขับมันนุ่มนวลกว่า Benz บี เอ็ม นะครับ character มันต่างกัน แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือบางรุ่นนะครับ ความหรูหรา feeling การขับมันมันดีกว่ารถเยอรมันหรือรถยุโรปบางรุ่นซะอีก ถ้าพูดถึงรถ SUV นะ Lexus อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นหนึ่ง segment ของรถ Lexus แล้วกัน ถ้าเทียบถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วกัน SUV ตัวเล็กสุดนะครับ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม นะ Lexus ก็จะมี เอ็น เอ็กซ์ ใหญ่กว่า เอ็น เอ็กซ์ ก็คือ Lexus อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ เอ็กซ์ ห้า ง่ายๆ จริงๆ ใหญ่กว่า อาร์ เอ็กซ์ มีนะ ใหญ่กว่า อาร์ เอ็กซ์ จะเป็นตัว Body on Frame แล้วนะครับ ก็เป็น Lexus จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ เนี่ยแพงมากนะครับ มากกว่า จี เอ็กซ์ ก็คือ Lexus แอล เอ็กซ์ มือหนึ่ง สิบ ล้านกว่าบวกลบ มันคือโหรถถังที่นิ่มนวลมาก คู่แฝดของ แอล เอ็กซ์ นะครับ ก็คือตัว Land Cruiser หรือ วี เอ็กซ์ สองร้อย วี เอ็กซ์ สามร้อย ถ้าพูดถึงความหรูหราของ SUV ทุกคนจะคิดถึง อาร์ เอ็กซ์ เพราะเนื่องจากว่า Prado เนี่ยมันจะเป็น Body on Frame มันจะเน้นการลุยนะครับ มันจะไม่ได้ให้ความนิ่มนวลมากเท่ากับตัว อาร์ เอ็กซ์ จริง อาร์ เอ็กซ์ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ body ห้า body แล้วตอนในปัจจุบันนะ เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า gen แรกนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี เก้าแปด เก้าเก้า ถึงประมาณปี สองพันสาม นะ มีด้วยกันนะครับ เอาในไทยนะที่ผมเห็นนะครับ จริง ๆ มันมีเครื่อง สามพัน ขับ สี่ เมืองนอกจริง ๆ มันมีเครื่อง สองพันสี่ Feeling ถ้าคนอยากได้รถนิ่มๆ ผมแนะนำนะ Gen หนึ่งเนี่ยให้ความเป็น old school มากๆ Gen แรกเนี่ย Toyota กับ Harrier ทำตลาดมาพร้อมกัน หลักการง่ายๆ ถ้าคุณดูในไทยเอาในไทยนะ ถ้าภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Toyota Harrier แต่ถ้าภายในข้างในเป็นสีดำนะครับ ข้างนอกจะเป็นสี ส่วนใหญ่จะมีดำนะครับ มีอยู่ไม่กี่สีสีเทานะผมจำไม่ผิด ส่วนใหญ่จะเป็น Lexus นะครับ ตัวเครื่องยนต์มันเป็น หนึ่ง เอ็ม แซด นะครับ ยุคนั้นเนี่ยมันจะออกมาคู่คู่กับตัว Lexus อี เอส หนึ่ง เอ็ม แซด ขับ สี่ เครื่องหาง่ายนะครับ ไม่แพงแล้วตอนนี้ แต่อุปกรณ์ภายในทั้งหมดเนี่ยอาจจะค่อนข้างแพง เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ กับเกียร์ตัว สี่ สปีดตัวนี้ต้องบอกว่าทนแก๊สนะ ตอนนี้ราคามือสองเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนบวกลบนะครับ ต่ำแสนมีไหม ผมเคยเห็นมีแต่ค่อนจะค่อนข้างเน่า ราคาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าถึงไม่เกิน สองแสน นะครับ Feeling old school มาก ๆ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูแยกกันอีกทีหนึ่ง Gen สอง Gen สองเนี่ยตามรูปที่ขึ้นเนี่ยจะอยู่ประมาณปี เอาเป็น Lexus ก่อนนะ Lexus Harrier นะครับทำตลาดพร้อมกันตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึงประมาณปี สองพันแปด นะครับ จริงๆผมขออนุญาตพูดในมุมของ Lexus ก่อน Lexus เนี่ยจะพิเศษกว่าอย่างหนึ่งในตัว Lexus เนี่ยเนื่องจากว่าเริ่มขายทั่วโลกมากขึ้นใน Gen สอง นะครับเขาขายดีมากขึ้น ตัวทำตลาดตัวแรกเนี่ยปี ศูนย์สาม จะเป็น Lexus RX สามร้อย นะครับในบางตลาดจะมีเป็นเครื่อง สามพันสามร้อย ด้วยนะส่วนใหญ่จะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับในปีประมาณ สองพันสาม ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันหก เนี่ยมีการออกมาอีกตัวพิเศษหนึ่งก็คือ RX สี่ร้อย เอช นะครับ RX สี่ร้อย เอช เนี่ยจริงๆก็ใช้เครื่อง สามพันสามร้อย นะครับบวกมอเตอร์ไฟฟ้าได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าโอ้ยคุณขายดีทั่วโลกนะแต่ถ้าคุณเทียบราคาตอนนั้นนะครับบอกเลยว่าราคา มือหนึ่งมันแพงมากมันเป็นตัวแรกนะที่ทำให้ Lexus นะครับเป็นรถไฮบริดที่เป็น High End Gen แรกๆของ Lexus เลยนะครับหลังจากนั้นมีมีด้วยกันหลายตัวนะหลังจากนั้นจะมี จี เอส นะครับ จี เอส สี่ร้อย เอช สี่ห้าศูนย์ เอช นะครับเอ่อแล้วก็ แอล เอส หกร้อย เอช ซึ่งเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูต่อไป แอล เอส หกร้อย เอช เป็นรถที่โคตรแพงแต่บอกเลยว่าถ้าคุณได้ขับรถไฮบริดเขานี่ขับดีมากๆ Gen สอง นะครับในประเทศไทยจะมีแค่เครื่อง สามพัน แล้วกันนะครับเมืองนอกมี สามพันสามร้อย เนาะข้อเสียของมันนะครับคือ หนึ่ง ใครเคยใช้ Lexus Gen สอง กับ Harrier Gen สอง บอกเลยนะครับภายในดูเหมือนแต่คุณภาพต่างออปชั่น Lexus บางอย่างดีกว่าบางอย่างก็ไม่มีนะครับอย่างเช่น Lexus ส่วนใหญ่นะ Harrier นะครับจะเป็น Panoramic Sunroof ทั้งหมด Lexus จะเป็น Sunroof แค่ตอนเดียวนะครับตอนหน้าเครื่องยนต์เหมือนกัน หนึ่ง เอ็ม แซด เหมือนกันจุดด้อยของตัวขับสี่ก็คือ ถ้าคุณลูกค้าใช้ไปประมาณสักเกือบ สองแสน โลนะครับหนึ่งเครื่องยนต์ต้องมีโอกาสต้องทำแน่นอนเกียร์นะครับผมว่าอาจจะต้องมีการทำซ่อมเกียร์ transfer ต่างๆเนี่ยเมื่อประมาณสัก สองแสน เนี่ยต้องซ่อมเรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันกินน้ำมันส่วนใหญ่ Lexus จะไม่มีถุงลมเท่าที่ผมเจอนะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นจะไม่ค่อยเจอถุงลมสักเท่าไหร่ Gen สองเนี่ย feeling นุ่มกว่า Gen หนึ่ง ตอนนี้ราคาถ้าเป็น Harrier เนี่ย สองแสน หาได้แล้ว Lexus แพงกว่าประมาณสัก สามสี่ หมื่น สองแสน กว่านะครับในตัวของเครื่องตัวแรก Lexus นะครับ Gen สอง ประมาณปี สองพันเจ็ด เป็นต้นไปเขาจะใช้เครื่อง สอง จี อาร์ เอฟ อี ก็คือเครื่อง สามพันห้าร้อย นะครับที่เป็นโครงของ Gen สาม นี้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องใหม่เกียร์ใหม่ขับดีกว่าเดิมข้อเสียสำหรับผมนะผมว่า สอง จี อาร์ ทนกว่าพวกรหัส เอ็ม แซด รหัสเครื่องเก่าๆจากประสบการณ์ที่ผมใช้ผมรู้สึกเลยว่าถ้าคุณได้ Lexus Gen สอง แล้วก็ได้เครื่อง สามพันห้าร้อย เนี่ยขับดีมากคันที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเครื่องเสียง Mark Levinson ด้วยเป็นตัวที่หายากและขับดีกว่าเครื่องเสียงดีกว่าเห็นเห็นเลยอันนี้สำหรับตัว Lexus Gen สอง นะถามผมนะถ้าคุณอยากได้ feeling รถ SUV นะครับ ที่นิ่มนวลหน่อยซ่อมแพงแต่ไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะ Gen สอง เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะปัญหาที่เจอตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับคือภายในพวกกรอบทุกทุกอย่างมันกรอบแตกหมดแล้วซันรูฟชอบรั่วซ่อมได้นะครับใน Gen สองนะแล้วก็เครื่องเกียร์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็น Lexus เนี่ยที่เป็น Lexus Gen เครื่อง สามพันห้าร้อย แล้วผมว่าโคตรทนผมเคยเจอคันหนึ่งไมล์ สามสี่ แสนนี่ขับดีเหมือนออกใหม่เลยนะครับเนื่องจากว่าถ้ารถเข้าสู่เนี่ยประวัติดีมากคุณรู้ไหมเมืองนอก เครื่องตัว สอง จี อาร์ ตัว ตัวนี้นะครับเครื่อง สามพันห้าร้อย เขาใช้กันเกือบล้านไมล์เลยนะ ล้านไมล์นะครับไม่ใช่ล้านกิโลนะล้านไมล์ก็คือคูณ หนึ่งจุดหก เข้าไปใช้ดีและทนมากๆเลยมาพูดถึง Lexus Gen สาม กันดีกว่า Gen สาม ทั้งสามคันเรามีให้ดูทุกเครื่องยนต์เลย Gen สาม เนี่ยทำตลาดในไทยตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ยันปี สองพันสิบสี่ นะครับ สองพันสิบห้า สิบหก จะเป็น Gen สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ Gen นี้เป็นรถที่ปีนี้ที่ผมขายดีมากๆแล้วก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับคือหนึ่ง Gen นี้ character ของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่า Gen สอง มันนิ่มนวลกว่า Gen สี่ ด้วยอายุอ่ะมันต้องซ่อมอยู่แล้วครับแต่ค่าซ่อมบำรุงมันแพงไหมถ้าคุณใช้อะไหล่แท้แพงแต่มันไม่ได้จุกจิกและมาบ่อยเหมือนกับรถยุโรปนะครับอย่างเช่น Benz บี เอ็ม นะครับ ตัว Gen สาม มีเครื่องยนต์อะไรบ้างมีด้วยกันทั้งหมดสามเครื่องยนต์ อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ นะครับก็เป็นเครื่อง สองพันเจ็ด นะครับเป็นขับหน้าเหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ Gen เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับที่ผลิต สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย จะเป็นหน้าแบบนี้หมดนะครับ Gen สาม เนี่ยจะออกแบบคล้ายๆกับ L shape ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับมันจะเริ่มเป็นตัว L มากขึ้นจะเป็น สองเจ็ดศูนย์ แรงม้าจะให้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้าเพียงพอใครไม่เคยขับผมบอกเลยว่า ถ้าคุณทำรถสมบูรณ์อ่ะเหยียบปุ๊บเนี่ยต่อให้มันเป็นรถ สองเจ็ดศูนย์ แล้วขับล้อฟรีตลอดนะครับถ้าทำให้มันสมบูรณ์นะเครื่องต่อไปก็คือ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ตัวนี้ สามห้าศูนย์ ก็เป็นรหัสเป็น สอง จี อาร์ นะครับ เอฟ อี เครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี คู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ออกจากโรงงานเนี่ยให้แรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าแรงม้า ต้องบอกก่อนว่าโคตรแรงเลยนะ ผมชอบประมาณนี้ที่สุดแล้ว พูดถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมีคนจะชอบเปรียบเทียบกันมากเลย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของ อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ นะ เขาเคลมไว้ที่ประมาณ สิบ บวกลบนะครับ จริงๆมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ถึงประมาณ สิบ นะ คือมันก็ไม่ได้กินอะไรมากนะครับ ถ้าคุณขับเรื่อยๆนะครับ ส่วน อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเก้า กิโลเมตรต่อลิตร เขาเคลมไว้ที่เฉลี่ยอยู่ที่ สิบ บวกลบ ขับยาวๆเป็นไปได้ อันเนี้ยขับยาวๆอาจจะได้ สิบถึงสิบเอ็ด สิบสอง เป็นไปได้ ต้องขับยาวๆ เนื่องจากว่า body มันใหญ่มาก ใช้ในเมืองไม่ได้ซีเรียสนะ คุณไม่ได้ขับเร็วๆอ่ะ สองเจ็ดศูนย์ เพียงพอนะครับ สามห้าศูนย์ เนี่ยสำหรับคนชอบอะไรซิ่งๆ ซึ่งเอาจริงผมเป็นคนชอบรถ เอ็น เอ และเครื่องขับ สี่ ดังนั้นผมชอบ feeling ของเครื่องตัวนี้มากๆ ท็อปสุดของเขาคือ อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช ข้างหลัง เป็นตัว Minor Change แต่ตัวก่อน Minor Change ก็มีนะครับ สเปคของเขาเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย ซีซี คู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้แรงม้าสูงสุดเกือบ สามร้อย ม้าครับ แล้วบอกเลยนะว่ามันประหยัดมากขึ้น โรงงานก็เคลมไว้ที่ สิบถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มันช่วยได้ไหมมันช่วยได้ เนื่องจากว่า gen ของ Lexus เนี่ยครับ จริงๆอ่ะมันมาเพื่อช่วย performance ขับให้มันดีขึ้น แล้วก็ตัวไฮบริดเนี่ยมันช่วยเรื่องระหว่างคุณจอดถึงขับเนี่ยถ้าคุณใช้น้ำมันเนี่ยมันจะต้องมีแรงฉุดที่ทำให้เครื่องวิ่งไปนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยประหยัดตรงนั้นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ สี่ห้าศูนย์ เอช คันนี้นะ ผมเปลี่ยนแบตใหม่ มันทำให้มันประหยัดมากๆ แล้วแรงมากๆ แต่ถ้าเทียบกับความนิ่มนวลของไฮบริดนะครับ ผมต้องบอก อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช มันไม่ได้นิ่มแบบนิ่มนวลเหมือน แอล เอส นะครับ มันจะเป็นความ นิ่มแบบ firm ๆ เวลาขับ เวลาสวิตช์มันก็จะมีการจังหวะกระชากของเครื่องยนต์ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์แรงนะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ มาพูดถึงการซ่อมบำรุงกันดีกว่า Lexus นะครับ โดยเฉพาะ อาร์ เอ็กซ์ นะ ผมพูดถึง Gen สาม อย่างนี้แล้วกัน การซ่อมบำรุงเนี่ยจริงๆมันก็คือเทียบเท่ากับรถยุโรปนะครับ มันอาจอะไรอาจจะถูกกว่า เนื่องจากว่าอะไหล่บางอย่างมันเป็น common กับ Toyota อย่างเช่นเครื่องยนต์ จริงๆซ้ายขวาเนี่ยเครื่องยนต์ทั้งหมดมันเป็นเครื่องยนต์ของ Toyota เลย เครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะครับ จริงๆก็ใช้เหมือน Fortuner ที่เขาใช้เมืองนอกใช้บล็อกนี้เยอะมากในหลายๆตัวนะครับ สามพันห้าร้อย นี่ Camry เอาผาดใช้เหมือนกัน เครื่องยนต์เกียร์ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่ที่ราคาปกตินะครับ ช่วงล่าง ถ้าคุณเบิกแท้ราคาเท่ารถยุโรปเลย แล้วมันทนกว่านะครับ แต่เหมือนกับตอนนี้รถนอกบางคันนะครับ Benz บี เอ็ม ก็มีอะไหล่เทียบนะ คุณภาพตามราคา แท้ทนกว่าไหมทนกว่านะครับ แพงกว่า ถ้าเบิกช่วงล่างทั้งหมดของศูนย์เนี่ยก็มีเหยียบแสนนะ ผมว่ามี ห้าถึงเจ็ดหมื่นนะครับทำตอนนี้ถ้าเป็นอะไหล่เทียบ ผมว่า สองเจ็ดศูนย์ สามห้าศูนย์ นะครับ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยช่วงล่างอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ โช้คอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ทั้งชุดนะ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ทุกคนที่ท่านชอบนะครับ อุปกรณ์ภายในไม่ค่อยพัง Gen สาม ทนกว่า Gen สอง นะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยๆคือคอนโซล หนึ่ง Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม คอนโซลเหนียวหมดนะครับ หุ้มอยู่ที่ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน แต่ถ้า Gen สาม เนี่ยจะแพงหน่อยประมาณ หมื่นห้าพัน บวกลบ บางร้านถึง สองหมื่น มีนะครับ อยู่ที่ฝีมือ อย่าง Gen สอง Gen นี้จะมีการปั๊มคำว่า Airbag ด้วย ปัญหาที่เจอบ่อยๆนะ ผมว่าเป็นพวกรอยรั่วต่างๆนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งพวกนี้นะ แนะนำว่าอะไหล่เครื่อง อะไหล่รอบเครื่องให้ใช้ของแท้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่คนไม่ค่อยจะเปลี่ยนเลยก็คือพวกยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เนี่ยเปลี่ยนของแท้เถอะครับแพงหน่อยแต่จบที่มันเสียที่ผมเจอบ่อยๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เสียหนักๆเนี่ยไม่ค่อยเจอถ้าคุณไม่ทำเครื่อง heat นะครับไม่ทำเครื่องพังผมว่าไม่ค่อยเจอผมเจอลูกค้าบ่อยมากนะหนึ่งก็คือไม่เช็คน้ำมันเครื่องนะครับเครื่องพังน้ำมันเกียร์ไม่เคยเปลี่ยนปัญหาที่เจอบ่อยๆสองเจ็ดศูนย์ สามห้าศูนย์นะครับพอน้ำมันเกียร์สกปรกแล้วใช้ไปถึงจุดหนึ่งนะที่ผมเจอนะ บางคันนะครับสวิตช์เกียร์ตัวเกียร์เนี่ยมันมีกล่องเกียร์กับสวิตช์สวิตช์มันชอบหลุดนะครับหรือหักกรอบแตกเสียบไม่แน่นเข้าเกียร์ D มาเกียร์ N นะครับ P พวกนี้อาจจะกระตุกหรือระหว่างเข้าเกียร์อาจจะกระตุกนะครับดูที่กล่องเกียร์ก่อนสวิตช์กล่องเกียร์หรือไม่ก็สมองเกียร์พวกนี้ซ่อมได้ต้องหรือไม่ก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์กล่องก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ในนี้สำหรับราคาใหม่ราคามือสองก็จะถูกกว่าหน่อยแล้วแต่สภาพผมว่าไม่ได้มีอะไรที่ผมเคยเจอบ่อยๆนะครับก็คือกล่องเครื่องเสียงพังกล่องเครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าซื้อใหม่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแล้วแต่สเปค ในนี้บางคันมีอย่าง สี่ห้าศูนย์ เอช เป็น Mark Levinson ก็จะแพงหน่อยหายากหน่อยนะครับบางร้านซ่อมได้นะครับมันเป็นตามอายุของระบบไฟฟ้าอยู่แล้วผมว่ามันเป็นรถที่อะไรที่ผมบอกเนี่ยความถี่ในการมาเนี่ยมันจะมีน้อยกว่าเทียบเท่าใน segment เดียวกันนะครับอย่างเช่น Benz บี เอ็ม ถ้าคุณเจอ เอ็ม แอล เทียบเท่าในปีใกล้เคียงกันนะจะเป็น Benz เอ็ม แอล นะครับแล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า นะระบบไฟฟ้าของ Lexus นี่แทบจะไม่รวนเลยถ้าพูดถึงการขับขี่นะครับความมันสุดนะถ้าเทียบขับสี่กับขับสี่นะผมว่ามันสุดเนี่ยเอาความมันน่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า มันครับไม่เถียงเลย มันจะเป็น feeling ที่เกาะถนนเป็นกระดาน นะครับแต่ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยข้อเสียคือ service ช่วงล่าง เอาง่ายๆนะคุณใช้ บี ดับเบิลยู X เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ สี่ ถ้าคุณซ่อม F X Drive มันนะผมบอกเลยมันขับดีแต่คุณก็ต้องมีงบประมาณซ่อมให้ถึง บูทหิ้วเฟืองท้ายบูทหิ้วแต่ละตัวนะครับบอกเลยว่าโคตรแพงและต้องเบิกแท้เท่านั้นว่ามันเทียบไม่มีความนุ่มนะ Lexus กับ Benz นุ่มคนละแบบ เอ็ม แอล เนี่ยมันเป็นถุงลม มันจะนุ่มแบบลอยๆแต่อันเนี้ยนุ่มแบบผู้ดีมากๆแต่หนึ่งอย่างที่ Lexus ชนะเลิศเลยนะครับหนึ่งก็คือ feeling ความสบายของห้องโดยสาร Lexus ชนะทุกยี่ห้อแม้กระทั่ง Porsche Cayenne นะครับจริงๆคู่แข่งเขาคือ Cayenne นะ สี่ห้าศูนย์ เอช เนี่ยเมืองนอกเนี่ยคู่แข่งของเขาคือ Cayenne Hybrid คือภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าภายในของ Lexus อ่ะโคตรดีโคตรนิ่มถ้าคุณได้นั่ง สี่ห้าศูนย์ เอช ที่เป็นตัวท็อปสุดหนัง Nappa เจาะรูเบาะเย็นเบาะอุ่น คุณจะรู้เลยว่า ความว่านั่งนุ่มสบายมันเป็นยังไงนะครับนี่คือคุณภาพของ Lexus นะ เอาจริงผมเคยซ่อมหนังทุกยี่ห้อนะผมบอกเลยว่าหนัง Lexus ดีสุดนะครับคุณภาพจากโรงงานนี่ดีมากๆอยู่ที่พวกพี่เลือกเลยเป็นผมมีตังนะครับ สี่ห้าศูนย์ เอช อ๋อลืมบอกข้อเสียของ สี่ห้าศูนย์ เอช อย่างเดียวคือค่าบำรุงรักษาครับ สี่ห้าศูนย์ เอช เป็นรถที่ขับดีมากแรงมากนุ่มมากนะครับประหยัดด้วยนะ นะครับอาจจะไม่ได้ประหยัดเหมือนรถไฮบริดทั่วไป แต่ถามผมว่าด้วยไซส์ใหญ่แบบนี้โอเค มือหนึ่งหกล้านสองนะครับ โดยเฉพาะย่างรถศูนย์คันนี้เป็นรถศูนย์นะ ออกมาแพงมาก ค่าซ่อมของมันที่แพงนะครับ คือแบตแบตเตอรี่เนี่ยเบิกศูนย์ประมาณแสนแปดเก้ายังไม่รวมส่วนลดนะครับอินเวอร์เตอร์เบิกใหม่แสนหนึ่งมือสองนะครับ มีตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บวกลบ ใครใช้รุ่นนี้มาหาผม ผมมีอะไหล่อยู่ประมาณตัว สอง ตัวโมกันได้ใช้กันได้นะครับ ช่วงล่างเหมือนกันนะครับ ระบบไฟไม่ต่างกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งพวกนี้จะเจอ เอ บี เอส นะครับ แต่ เอ บี เอส ไม่ค่อยไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ไฮบริดจะเสียบ่อยสุดเท่านั้นเอง ดังนั้นอยู่ที่งบประมาณเลย เพราะตอนนี้เอาจริงนะ ราคามือ สองจับต้องได้มากนะครับ อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสน บวกลบสำหรับปี สิบเอ็ด Minor Change นะครับ ต่างกันแค่ไฟ เดี๋ยวเราจะพาชมว่า Minor Change ไม่ Minor Change ต่างกันยังไง หลักๆ มันต่างที่ไฟหน้าไฟท้าย ภายในสีนะครับพวงมาลัย ตัวจอนะระบบการจัดการตัวจอมันจะเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วที่มี ยู เอส บี นะครับบลูทูธเล่นได้หมดแล้ว มีคนถามผมว่าซื้อ Minor กับไม่ Minor ไหม เอาจริงๆถ้ามีตังก็ซื้อ Minor ได้ครับ แต่ถามผมถ้าไม่ได้ซีเรียสนะ ซื้อตัวก่อน Minor แปลงหน้านะครับ เดี๋ยวผมอ่ะกำลังจะหา กันชน F Sport หรือกันชนหน้านะครับ ที่เป็น F Sport มาใส่บอกเลยหล่อเลยพวงมาลัยเปลี่ยนอันนึงก็เหมือนแล้วครับ จอเปลี่ยนจอ Android ได้ อุปกรณ์อัปเดตนะ ผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ขับ feeling เหมือนกัน แล้วแต่งบประมาณเลย ดังนั้นสรุปนะครับ สุดท้ายอยู่ที่งบประมาณคุณ ตัวนี้ก่อน minor change ประมาณ ห้าแสน กว่าบวกลบถึง หกแสน หลัง minor change ผมเห็น หกแสน กว่าถึง เจ็ดแสน มี แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ไม่อยากให้ซื้อสภาพ สามร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณแพงกว่าประมาณ ห้าหมื่น ถึงแสนหนึ่งนะครับ บางคันบางที่ก็อาจจะขายถูกกว่า แต่ถามผม สามร้อยห้าสิบ ออกมาแพงกว่า สี่ร้อยห้าสิบ บอกเลยอยู่ที่สภาพเลยครับ ถ้ารถซ่อมก็แพงหน่อยเพราะมันซ่อมแพง แต่บอกเลยว่าเป็นผมผมเลือกนะ ผมไป สี่ร้อยห้าสิบ เลยครับ ถ้าไม่มี สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เพียงพอ เพราะ สี่ร้อยห้าสิบ ค่า maintenance แพงขึ้นกว่าเดิม อยู่ที่คุณละ อันนี้คือ Gen สาม ครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้าง จริงๆเป็น Harrier Gen หนึ่ง ปี สองพัน แต่จริงๆตัวนี้นะครับ จริงๆมี Lexus นะ เป็น Lexus Gen หนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็นแบรนด์ Lexus แต่บอกว่ามีน้อยมากนะครับ โดยเฉพาะในไทยมีไม่กี่คันนะ จริงๆ อยากให้ดู feeling นะครับ ถ้าคนสำหรับคนต้องการเล่น Harrier นะ Gen หนึ่ง เนี่ย ไซส์นะ เล็กกว่า Gen สอง นะครับ แต่กว้างผมรู้สึกว่าดูอวบกว่านะครับ แล้วก็จริงๆ คนที่ชอบ character ของ feeling ของเอ่อความเป็น old school นะ คือจริงๆ ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเกียร์ สี่ speed นะครับ เครื่อง สามพัน นะ เป็นระบบขับ สี่ feeling การขับของ Gen หนึ่ง เอาง่ายๆ scope ง่ายๆ คือมันเป็น feeling ที่นิ่มนวลนะครับ แล้วก็ เกียร์จะค่อยๆขับไปเรื่อยๆ แต่ให้ความนุ่ม มันให้ความนุ่มแบบ old school มากๆ ถ้าคนชอบ feeling แบบ old school นะ ผมแนะนำเลย คือจริงๆ โดยเฉพาะคันนี้แต่คันนี้ขายแล้วนะครับ แต่คันนี้เนี่ยอยากให้ดูว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบระหว่าง Gen หนึ่ง สอง หนึ่ง กับ สอง นะ คือ feeling ของเบาะนะครับ นี่คือเบาะคุณภาพเมื่อก่อนนี่คือเบาะโชคดีคันนี้ได้หนังแท้เดิมทั้งหมด นะครับ ทุกอย่างเดิมเนี่ยคือเนี่ย feeling มันจะนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งผมชอบเบาะ feeling นี้ที่สุด คันนี้โชคดีนะ ได้เบาะนะ แต่ feeling คุณรู้ไหมครับว่า Lexus หรือ Harrier เนี่ย เบาะมันจะสามารถปรับได้แล้วนั่งได้สบายมากนะครับ กว้างมาก feeling นะ ผมเอาจริง ผมรู้สึกว่าความสบายแบบเบาะนุ่มนะครับ เบาะ Gen หนึ่งนุ่มกว่า Gen สองนะ บอกเลยนุ่มกว่า ถ้าเป็น Lexus นะครับ Lexus ด้วยกันนะ มันจะนุ่มแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้วยตัวคุณภาพหนังเก่าๆจะดีกว่าเนี่ย ผิวสัมผัสทุกอย่างดีกว่า ด้านหลังนะครับ ตัว Lexus กับ Harrier นะ ก็ออกแบบมาได้ณณสมัยนั้นผมว่ามันก็ modern มากแล้วนะครับ คุณดู คันนี้โชคดีมี skirt นะครับ มีสปอยเลอร์ทุกอย่าง แต่ feeling ของตัวรถเนาะ คือบอกเลยว่าเป็น feeling ของความนุ่มๆนะครับ ตัว Harrier กับ Lexus Gen หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะได้เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็ม แซด นะ เป็นเครื่องยนต์ที่ทนถึกมาก ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ให้แรงม้า สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ต้องบอกก่อนว่า แบบมันนิ่มนวลอ่ะ นิ่มแบบนิ่มเลยนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือถ้าคนยุคเก่าๆเนาะ ผมอาจจะเป็นคนขับรถเก่านะ บอกเลยว่ามันนุ่ม ข้อดีของมันนะครับ คือทนอะไหล่เยอะ หนึ่ง เอ็ม แซด นี่มีอะไหล่ในหลายตัวในของตัว Toyota กับ Lexus นะครับ แต่ก็ข้อเสียมันก็อาจจะช้าหน่อยนะ เกียร์มันอาจจะ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ แต่มันนุ่ม ผมบอกเลยว่า หนึ่ง เอ็ม แซด นี่ขายดีมากสำหรับ Gen หนึ่ง นะ นะครับ Gen หนึ่ง จริงๆเนี่ยมันจริงๆมีด้วยกันสองเครื่องแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่เอามาทำตลาดในไทยจะเป็น หนึ่ง เอ็ม แซด เอฟ อี ตัวนี้นะครับ ซึ่ง แนะนำว่าหาสภาพเครื่องดีๆนะครับ หาดีเนี่ยคุณใช้ได้นานๆเลยนะเนี่ยอย่างคันอย่างคันเครื่องคันนี้เขาเปลี่ยนสายพานนะครับเนี่ยชุดสายพานตอนไมล์แสนหนึ่งอ่ะ ครบมาครบหมดแล้วนะครับ รายละเอียดนะครับของ Gen สาม เอาให้ดูภาพรวมข้างนอกเนาะเอาง่ายๆนะ มีคนถามผมว่า Minor ไม่ Minor ต่างกันเยอะไหมนะครับเล่นๆตัวไหนดีถามผมนะ ดูง่ายๆเลยอย่างแรกนะครับ ตัว body ฝากระโปรงจริง ๆเดิมนะ ที่ต่างกันอย่างแรกนะครับ คือไฟ จริง ๆ ไฟอ่ะตัว Minor ไม่ Minor เนี่ยใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อย่างแรกคือไฟตัวนี้จะแหลมกว่านะ ถ้าคุณดูเนี่ยไฟมันจะแหลมเข้าไปข้างในกว่านะครับ ไฟตัวนี้จะแหลมน้อยกว่านะครับ จริงๆ มันมีด้วยกันหลายตัวนะ ตัวที่ผมเลือกมาตัวนี้มันจะเป็น สี่ห้าศูนย์ เอช ใครใช้ Lexus นะครับที่เป็น F Sport หรือตัวท็อปสุดเนี่ย ถ้าข้างในมีดวง สาม ดวงจะไม่เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแค่ดวงเดียวนะ แต่ถ้าตัว หลัง Minor ที่เป็นตัว สามห้าศูนย์ หรือ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ มันจะมีตัวขีดตัวนี้ ขีดตัวนี้เป็น Minor แล้วก็จะมีตรงกลางตัวเดียวนะครับ กระจังหน้าก็จะไม่เหมือน ตัวนี้กระจังหน้ายังไม่ใช่ F Sport นะครับ แต่กระจังหน้าจะเป็น L shape แล้ว นะครับ ดูง่ายๆถ้าเป็นไฮบริดนะไฮบริดก็จะเป็นตัวโลโก้แบบนี้นะครับ นอกนั้นเหมือนกันอย่างสามห้าศูนย์ถ้าคุณเห็นนะ สามห้าศูนย์ กับ สองเจ็ดศูนย์ แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย นะดังนั้นจริงๆถ้าชอบนะครับ part ข้างนอกมันก็จะเหมือนกันแค่นี้แหละนะครับ เครื่องยนต์ก็จะต่างแบบที่ผมบอกเนาะสองเจ็ดศูนย์ เป็นขับสองนะครับ ไอตัวนี้เป็นขับสี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขับสี่ที่เป็นไฟฟ้าเนาะนะครับ อีกอย่างหนึ่งกุญแจเนี่ยให้ดู แต่ถ้าคุณเป็นไฮบริดนะไฮบริดจะมีโลโก้ที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ นะจะเป็นไฮบริดเนาะออปชันแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าแล้วแต่สั่งเลยนะ คันนี้ผมให้ดูคันนี้ดีกว่า ส่วนใหญ่คันนี้ก็จะเป็นคันพิมพ์นิยมก็คือลูกค้าจะชอบสีขาวนะครับ ภายในภายในมีหลายสีนะครับ จริงๆหลักๆที่เจอบ่อยๆก็คือจะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะครับ ทุกคันของเราเนี่ยเราจัดการซ่อมมาครบหมดแล้วนะ หนังพวกนี้คือหนัง Nappa อย่างดีนะครับ ถ้าเป็น Lexus นะ เอ่อพวกนี้หนังสีเบจแบบนี้นะครับ เอ่อแล้วก็จะมีสีดำแล้วก็จะมีสีเทาอีกสีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นออปชันแบบนี้นะ ขับสี่นะครับ ถ้าเป็น สามห้าศูนย์ จะมีตัว diff lock ตัวนี้ด้วยนะ สังเกตง่ายๆ ส่วนจอนะครับ จริงๆต้องบอกกันว่าแล้วแต่ ตัวปี สองพันเก้า สองพันสิบ บางตัวก็ไม่มีจอนะครับ บางตัวก็มีจอ แต่ถามผมอะถ้าไม่มีจอตอนนี้ติดจอ Android ง่ายมากนะครับ เครื่องเสียงแล้วแต่ออปชันนะครับ มี Mark หรือไม่ Mark Levinson ได้ พวงมาลัยก่อน Minor Change จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับ สองเจ็ดศูนย์ สามห้าศูนย์ ส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเบาะไม่มีเจาะรูนะ แสดงว่าตัวเบาะนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวเบาะอุ่นเบาะเย็นนะครับ ออปชันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยจริงๆต้องมีออปชันเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีเบาะอุ่นเบาะเย็นวางอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยคือตัวท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้มีออปชันทุกอย่างที่ อาร์ เอ็กซ์ มีหมดเลยนะครับ มาดูภายในคันนี้ต้องบอกว่าภายในคันนี้คือท็อปออปชันสูงสวยสุดเลยนะครับ สวยสุดตรงไหนรู้ไหมอ่า ผมเอาที่รองออกก่อนนะ อ่าให้ดูข้างในนะครับ หนังนะครับ ตัวนี้เป็น Nappa เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นเบาะเย็นนะครับ เบาะอุ่น เนื่องจากว่า พวกนี้นะ อันนี้อันนี้หนังเนี่ย อันนี้จะเป็นหนังที่ผมซื้อมาใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ ถึงสภาพแบบนี้หายากมาก พวกนี้จะเป็นเบาะเย็นเบาะอุ่นนั่งแล้วนิ่มมากๆนะครับนี่จะมีฟังก์ชันตรงนี้อยู่นะครับถึงจะเป็น อี วี Mode นะ พวงมาลัย Minor Change นะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ปี สิบสาม สิบสี่ แล้วจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ท็อปที่สุด top of the top of the line นะ คือ Mark Levinson นะครับ ตัวนี้จะเห็น สามห้าศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ก็มีนะ อยู่ที่ว่าคุณสั่งสเปคมาหรือเปล่า Mark ข้อดีคือเสียงดีนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันซ่อมยาก มันจะมีกล่องเครื่องเสียงอยู่ตรงหลังเบาะนะครับ อันนี้นะอ๋ออย่างหนึ่งของคันนี้นะครับถ้าเป็นท็อปสุดผมแทบจะไม่ได้เจอเลยตัวเบาะตัวนี้ปกติจะมีแค่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นดันตรงนี้ออกมาซึ่งก็ดันไม่เยอะหรอกครับ นี่ถ้าคุณเห็นนะมันจะดันขึ้นดันลงได้ นะครับดันตัวขาเสริมให้นิดหน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ นี่ก็จะเป็นสี่ห้าศูนย์นะครับ ส่วนด้านหลังนะสำหรับด้านหลังนะครับสิ่งที่ผมว่าต่างนะคือไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นสี่ห้าศูนย์นะ อ่าตอนนี้เครื่องติดอยู่นะครับตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะถ้าคุณดูง่ายๆเป็น แอล อี ดี นะครับ เอาง่ายๆดู minor change นะครับ ดูตัวนี้คุณเห็นตัวขีดตัวนี้ไหม แล้วก็ขีดข้างๆนะครับ minor change เนี่ยไฟใช้จะไฟไฟแนวในมันจะเป็นแนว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 ขีดแบบนี้นะ นะครับแต่ถ้าตัวก่อน minor change นะครับ เอาง่ายๆไฟจะเป็นไฟข้างในสีขาวนะครับขีดบางแบบนี้ นะครับ ซึ่งก็จะต่างกันนะครับ นี่ ต่างกันแค่นี้เองนะครับนอกนั้นก็ไม่ต่างนะถ้าไฮบริดก็จะมีโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับดังนั้นอยู่ที่งบประมาณส่วนออปชั่นล้อนะครับแล้วแต่เลย บางคันเป็นล้อสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อสำหรับไฮบริดโดยเฉพาะนะครับ rack หลังคาก็แล้วแต่ออปชั่นนะส่วนใหญ่ประเทศไทยจะชอบสั่งรถ grey จะชอบสั่ง rack หลังคาเข้ามานะครับ เป็นของแต่งเข้ามานะ เป็นไงบ้างครับเอาจริงผมก็เขาเรียกว่าแชร์ให้ฟังเนาะจริงๆอยากมีคนมานั่งข้างๆเดี๋ยวเราจะเริ่มทำรายการที่เป็นการพูดคุยมากขึ้นนะครับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ นะเป็นรถ SUV ที่น่าใช้คือเนื่องจากว่ามือหนึ่งอะครับราคาที่ตั้งข้างหลังเนี่ยมันแพงกว่ารถยุโรป Benz บี เอ็ม นะ มันแพงกว่า Audi ด้วยนะ แต่มือสองมันจับต้องได้กว่าใครที่อยากได้รถพรีเมียมทนแต่คุณก็ต้องเตรียมงบประมาณซ่อมไว้ระดับหนึ่งผมบอกเลยว่า Lexus ตอบโจทย์มากใครอยากซื้ออยากขายหรืออยากซ่อมก็คิดถึง โนเนม นะเรามีอู่ซ่อมรถ โนเนม Garage ของเราเองนะครับตรงนี้เป็นที่จอดรถนะอู่ซ่อมรถเรามีแยกของเราอยู่ของเราเองเราซ่อมเองนะครับผมค่อนข้างบ้า Lexus เวลาผมอยากรู้อะไรผมก็รู้ก็ลึกอะ ลึกเกินไปก็มีข้อดีเกิดมีข้อเสียคือเปลืองตังค์นะครับดังนั้นใครมีรถ Lexus นะพวก อาร์ เอ็กซ์ แอล เอส แอล เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ นะครับอยากมาซ่อมก็มาได้นะครับเราสั่งอะไหล่จากญี่ปุ่นได้เลยจริงๆข้างในเรามีหัวตัด Lexus อาร์ เอ็กซ์ โดยเฉพาะ อาร์ เอ็กซ์ นะครับคุณเข้ามาเหอะผมมีอะไหล่ให้คุณได้นะครับเพราะตอนนี้นี่มีคนมาซื้ออะไหล่เราเยอะทักเข้ามาก่อนเนาะสำหรับคนที่ต้องการใช้นะหรือคุณซื้อรถนะครับอยากจะมาซ่อมก็มาหาเราที่ No Name Garage ได้เลยสุดท้ายนี้นะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดหรือผมอาจจะพูดผิดไปก็คอมเมนต์นะครับก็แบ่งปันเนาะมีอะไรก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้เราแบ่งปันรถอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับบอกเลยทุกคันตอนนี้นะครับสี่ห้าศูนย์มีจองแล้วเนาะนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะส่งแล้วตอนนี้เรามีเข้ามาเรื่อยๆอยากได้รถรุ่นอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามเลยนะ พูดจนเสียงไม่มีแล้วเนี่ย